สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องปีกแดงแอคเตอร์นะครับ
เอ็ม วี เอช ดี
อ้าว
เออ
มาคนละช่อง วันนี้เรามาทำอะไร
เซอร์ไพรส์
เราเห็นเค้กเราต้อง
เซอร์ไพรส์
มา มาเลี้ยงวัวครับ
โอ้ย
โอ้ยเซอร์ไพรส์เฮียทั้งสองนะคะ
เซอร์ไพรส์วันเกิด
เฮียยัง
เฮีย
เฮียแจ็คกับเฮียปาน
เฮียเกียร์กับผู้สาวผู้ว่าว่าเจียว
สิเศร้าเหรียญจะคลิปเดี๋ยวบ้างฮะ
มันใกล้จะมันใกล้จะเป็นจริงแล้วนะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
มันจะเป็นมันมันจะเป็นจริงได้อีกไม่ช้าปีใหม่
วันนี้วันที่สิบเก้าธันวา
กาแฟดิกาแฟดิ
คม
กับไฟอยู่ไหน
ก็ไฟดิ
เอา
เอามาแม่
เอา
เร็วจะเป็นเซอร์ไพรส์
พอกกกินกินกาแฟ
ตอนตอนนี้พี่แจ็คอยู่ไหนครับ
นะครับ
ตอนนี้พี่แจ็คเออ
บัวเด้อ วันวันเขากำลังว่าดิครับเดี๋ยวผมดูเขา
เอากาแฟ
กับไฟแม่
เดี๋ยวผมก็เข้าหนึ่ง
โอ้ย
โอ้กำลังมากำลังมากำลังมา
กำลังมากำลังมา
จกกันจกกัน
หิวหิวหิว
โอ้โห โอ้ย
อุ้ย นานานา
ทำได้ไงวะทำได้ไงวะ
มาไป
เรา
ปังปังปังไปพาพี่แจ็คมาไป
ผมพาไปจังหวัดครับ
เออ
โอ้โหเทียนกำลังเยิ้ม
เจลไปยืนอยู่หน้าประตูเลย
เทียนกำลังเยิ้ม
ถ้าเปิดประตูเข้ามาแล้วเห็นเขียน
เราต้องสูตรสูตรเดิมของเรานะคะ
แพ้ โอ้หิวแล้ว
เอา เฮ้ยเขาต้องมีขาพันทางคือการแต่งงานคือคือแต่งงาน
โอ้
ประตูเงินประตูทอง
เลิศรู้เนอะ
อาการนะ นี่ พี่แจ็ค
ชว
ยัง
Happy birthday to
Happy birthday to
เขาไปอีกแล้วเขาไปอีกแล้ว
you
you
นะ
Happy birthday to you
ฟิวฟิว
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you
เอา
เดี๋ยวผมเฝ้าดิ
โอ๊ย
ผมเฝ้าดิ
เอางงงง
ไม่ใช่วันของเธอ
ปัง
หน้าตาไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
เออหน้าตาเศร้า
แล้วสาวสาวหิว
หิว
ใส่เมาเมา
หวย
พอพร้อมกันเลยอะ
เออเอาหนึ่งสองสาม
เศร้าเพราะว่า
เ
เต็มเต็ม เศร้าเพราะว่าอายุแก่ลง
บนหนาว่าจับเค้กเลยป่ะ
อวยพรว่าอะไรอวยพรเอ้ยอย่าได้อธิษฐานว่าอะไรเมื่อกี้
อีกแล้วค่ะ
ไม่ใช่เลย
ขอให้
ขอให้
อย่า
ไอ้เจียวกับไอ้แจ็คได้
ขอร้องอย่าเล่น
ได้สมหวัง
มันเล่นจะคลิปเดี๋ยววันนี้ฮะ
กินกัน
โอ้ยเอากินเทียนแล้วเลยกินเทียน
เอากินเลยเหรอ
อาการนะ
กินเลยเหรอ
นี่นี่เที่ยนี่เที่ยนี่เด็ดได้เลยมึงนี่
หิว
โอ
นะ
เอีย
้เอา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 
กินห้างกับกินอันนี้เราคือเป็นสิ
ทำไมทำอับปีอย่างเงี้ย ไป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 
อี
กัดกัด
มือนี่บ่บ่
ดูดเหล้ามาเสียบไว้เหมือนเดิม
เอาไปไปตักเทียนไปไป
ไปเอาอันฟ้า
เฮ้ย
นี่ มันน่าเล่นเลยแบบนี้ อ๋อสิทธิ์นางใจเลย
เฮ้ยคู่เราสามารถเป็นไว้ให้บ่อยได้
พี่ปางกับพี่แจ็ครู้สึกไงครับ
ก็
เฉยๆ
ก็ดีใจนะครับ
ว่าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นดีใจมากครับ
ตื่นเต้น
มีเซอร์ไพรส์ด้วย
หิวเลย หิวหิว
รู้ไหมว่าหิว
เจ้าภาพ
รู้สึกว่าไม่ใช่ รู้สึกว่าสิตื่นเต้นกว่าเลย
ผมนี่ครับตื่นเต้นกว่าผม
กินเค้กอีกแล้ว
อุตส่าห์มาลุ้นเลยอุตส่าห์มา
ไม่ได้กินเค้กแล้ว
อุตส่าห์มาลุ้นว่าจะได้เค้กอย่างนี้
เหมือนเดิม
เอาตาเค้ก
เดือนหน้าไข่
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง งั้นมันเกิดผมผมว่ามันให้แจ็คเปิดของผมแล้ว
เอาพี่เจลป้อนพี่แจ็คสิ
โอ้ย
เจ้าเปิดแล้วข่อยก่อน
นี่ก็ได้
ข่อยเปิดของเจ้าขึ้น
เจอ
อ๋อกินสตรอเบอรี่
แม่
อุ้ย
จังหวะนี้
เอาไปบอลพอกับก่อนเอาเฟิร์สไปใส่เออเฟิร์สอะ
อืม
อยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเรียนดีกว่า เจียว วันแจ็คแน่
เกี่ยว
ทันบ่ล่ะ
ยูคี
โอ้ย
ตัวหาให้เปิดจะข้าวก่อน
เอาเปรี้ยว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 
อีหยังนี่นะ
พี่เฟิร์นไม่อยู่
โอ้ยมันกินเลยเจียวอีหยัง
ไอ้แจ๊ไอ้เกียวนะ
อืม
ว่าแจ็คแน่
พี่เจลพี่เจล
ทำได้น่าเกลียดมากเลยนะ
ให้เปิดติดต่อไปนะพูดกับ ให้เปิดติดต่อไป
เอาครูว่าครูจะเฝ้าไปครับ
กินสตรอเบอรี่เด็ก
เออ
ครับบัง ให้เปิดต่อไป
เอาป้างโชว์หน่อยป้าง
ผมจะเชื่อโชว์ดิครับ
โชว์หน่อย
โอ้ยอาการหนักอาการหนักอาการหนัก
เกี่ยวให้กินหลายมันมันอ้วนเด้
อืมคือ
ตักว่าอะไรนะ เป็นย้อยเป็นย้อยมากเลย
ง่ายมาก
อืม
เพราะว่ากรอบว่ามันเต็มกล่องแล้วเป็นหยังกล่องปรับได้
ไอ้เกลไหม
อะไร
ไทยยังเต็มกล่อง
สวีรีวิวนะ
นี่ไง
สวีรีวิวนะ
รู้กับป้อนกันเราด้วย
อืม ไอ้เกียวก็ไปแจ็คด้วยครับ อันประมาณ ปีใหม่ล่ะ
อะไรอะไรปีใหม่
อย่าง
งานแต่งครับ
งานแต่งเหรอ
เดี๋ยวคนเขา
เล่นสุคลิป
ไอ้ปานไอ้ปานรู้ป่ะนี่ไอ้ปานรู้ป่ะ
ใจ
มีคลิปใดที่สิบ่เล่นเลย
ไอ้ปานก็รู้นะครับไอ้ปานว่าปากก็ซื้อ
บ่รู้
รู้ รู้ วันนี้วันนี้วันที่
ขนาดนั่งยังนั่งข้างกันเลยอ่ะ
แม่ครับวันนี้วันที่ไหนครับวันนี้วันที่ไหนครับวันที่สิบเก้าเนี่ย
โอ้
กระซิบเก้านะ
ต่อไปเป็นวันเกิดใคร
มันเกิดผู้ใด
มันเกิดใคร
มันเกิดช่อง
มันเกิดจ้องบ่
วันเกิดช่อง วันเกิดช่อง
แปด ยี่สิบแปดสิงหาผู้ใด
ต้าเดือนมกราคมกุมภา
มุกวันมกราสิครับ ฮึ
ตอนทางพี่ปังเนี่ย
ฮึกุมภา
เขาต้องเดินไปเสื้อไปหอดบอกข้อไปดิ
ฮึกุมภาเนี่ย
ฮะ
ว่าอยู่
คือจะไปบอกข้อตัว
วัดได้เหรอ
บอ
อาการหนัก หนักบ่หนักบ่
ไปครับ
ขอเปลี่ยนเค้กได้ไหมเอาเป็นเค้กแบบอื่นได้ไหม
แม่นอยู่ครับอันนี้
หนูว่ากันแหละ
เกี่ยวกันนี่จะว่า
อันนี้ว่างสามเดือนแล้ว <laughs> ของหมกปัง
คือเค้กนี้มันเป็นของปีนี้ไง ปีหน้าจะเปลี่ยนอีกรุ่นหนึ่งน่าจะใช้ทั้งปี
โอ้ย
ของผมของพี่สาวคู่ของเจ้า
ปีหน้าเป็นเป็นปีประมาณเสีย เซเว่น
อ่ะอิ่มกันยังปิดคลิปหน่อยเดี๋ยวเราจะไปรอเซอร์ไพรส์งานวันเกิดพี่ต้า
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ
ปีหน้าเดือนไหน
แต่ว่าลงคลิป
ไอ้ไอ้ว่าครับเนี่ย
แต่ว่าลงคลิปบอกว่าจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิด
อัดอัด เอา เออ
นี่ครับ
ถ้าต้องปิดเสียง
นี่นะครับเดี๋ยวผมทำความสะอาด
กลางจริง
ไปกินแม่บ้าง
ไอ้แจ็ค
โอ้ทำความสะอาด
ป้อนป้อนป้อน
ทำความสะอาดอย่างเดียว
นี่การเรียกบอกเลย
ป้อน
เอาเอา
ป้อนเจ้าของนะ
เอา
ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว
เอา
ว่ากล้ากิน
กินมึงกินมึง
เนี่ยใจดีมาทำความสะอาด
เออสะอาดสะอาดแล้วทำความสะอาดแล้ว
ไปเห็นมาหวานเนี่ย
เออเอาเอา
เดี๋ยวพาไป
มันเลี้ยวออกว่าหันนะมันเลี้ยวออกว่าหันนะ
เดี๋ยวพาไปอยู่
เดี๋ยวเข้าไปอยู่เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวสักทีเอาเอาเลยเหรอ
เอาถ้าให้พี่เจียวป้อนกันไหม
โอ้
เออเอาพี่พี่ปานด้วย
พี่บานน้ำครับ
เดี๋ยวไปกินสองคนเนาะ
ให้ยุติ
อ่ะ นี่ครับโอ้ เดี๋ยวเรียกว่าโอ้มา
โอ้ยเปลี่ยนก็
บอบ่เปียกดอกมั้งบ่เปียกดอก
ไม่เกี่ยวแล้วไม่เกี่ยวแล้ว
โอ้อาการหนักเหรอยังเหรอ
ปอนกับพ่อกันแหละ
ไปปิดคลิปหน่อยเร็ว
ปิดคลิปเลยครับ
คือนะ
อืม
กับจอมันเกิดนะ
แบบนี้
โอ้ย
ไม่หายครับ
ง่าย
ไม่หาย
บักปัง
ไอ้เจี๊ยบเพื่อบอลแจงนะ
โอ้ย
บอลแจงนะมั้ยเดี๋ยวเราจะสอนนะ
นี่นี่นี่
บอปะ
ครับวันนี้
ตอนนี้มันอยู่หนูนะ
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อร่อยมากเลย
จะไปเอีย
ฝากติดตาม
ลาเลยบ่
ลาก่อน
ลาเลย
ฝากติดตามอ่ะ
ฝากติดตามช่อง เอ็ม วี ดี ซีมอน และช่อง
ปีกแดงแอคเตอร์นะครับ
ครับ
วันนี้ลาไปก่อน
นี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊าย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บาย
อย่าลาเยอะครับวันนี้กินระเบิดหรอก กินต่อ อิ่มใจครับอิ่มใจ